สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอล คู่เอเวอร์ตันกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ มาเบิ่งผลสกอร์สิบนัดหลังของ ทั้งสองทีมนะครับ เอเวอร์ตันนี่เอาชนะ วูล์ฟแฮมป์ตันด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็มาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันอีกด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาโดนวูล์ฟแฮมป์ตัน ชนะอีก สามศูนย์ นะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันก็ ชนะอีกด้วยสกอร์ สามสอง นะครับ แล้วก็มาวูล์ฟแฮมป์ตันอีก ชนะด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะครับ ถือว่าคู่นี้น่าจะกินกันบ่ขาดหรอกครับ แต่ว่าวูล์ฟแฮมป์ตันนี่ มีโอกาสชนะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แม้ว่าสองเกมหลังที่เจอกับ เอเวอร์ตันนี่แพ้ทั้งเหย้าและเยือนนะครับ แต่ก็ แพ้แบบหวุดหวิดทั้งสองเกมนะครับ มาเกมนี้ บ่น่าไว้ใจเอเวอร์ตันนะครับ <coughs> ล่าสุดแพ้คาบ้านไป ด้วยสกอร์ ห้าสอง นะครับ ถือว่า เอาแน่เอานอนบ่ได้หรอกครับสำหรับเอเวอร์ตัน สำหรับฟอร์มช่วงนี้ก็ของวูล์ฟแฮมป์ตันนี่ กำลังแรงต่อเนื่องนะครับ ห้าเกมหลังมีชนะสามเสมอสอง มีเสมอทุกเกมนะครับ และเกมเหย้าและ จะปรับทัพ ให้ลงโตนะครับ เพราะจากที่แพ้รวดห้าเกมนะครับ มาได้เสมอกับสเปอร์ สองสอง และเปิดรังเหย้าและเอาชนะ สาลิกาดงได้นะครับ นิวคาสเซิลไปอีกด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ ฟอร์มบ่ค่อยเก่งดอก สามเกมหลังนี่ยัง ชนะไผบ่ได้นะครับ ห้าเกมหลังนี่เอาชนะ นอริชนะครับ ทีมท้ายตารางเท่านั้นนะครับ แบบนี้เจ้าบ้านปิดประตูแพ้แน่ๆครับ เกมเยือนเกมสามเกมหลังของเอเวอร์ตันนะครับ ทำได้แค่แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็ยังมีลุ้นเสมอได้อยู่ โอกาสพลิกก็ยังมี แต่เชียร์วูดดีกว่านะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันนี่ เด่นในรังเหย้ายังอุ่นใจกว่านะครับ ฟันธงเลยครับวูล์ฟแฮมป์ตันก็น่าจะเปิดรังฟัด หนึ่งศูนย์ นะครับ เลดเปิดเสมอนะครับ สำหรับใครมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ฝาก เป็นกำลังใจช่องบุญหลายแหน่เด้อครับ กดติดตามช่องใหม่นะครับ ขอบคุณครับ